น้องเกลเที่ยวกับแม่ชมได้แล้วตามประสาอินฟูท่านหนึ่ง ลืมตาดูโลกปุ๊บ น้องเกล ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์เกิดมาพร้อมคำว่าซุปตาร์จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีแต่ความรักความเอ็นดูเต็มไปหมด ขณะที่ล่าสุดคุณแม่ชมนั้นก็ได้พาลูกสาวออกไปลั้นลาตากแดดนอกบ้าน กินอะไรอร่อยๆ พร้อมแคปชั่นไว้ว่า Going for a ride with mommy ตามประสาอินฟูท่านหนึ่ง ด้านพี่ๆ เอฟ ซี จากที่รักอยู่แล้วก็รักเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ยิ่งภาพแม่ลูกจ้องกัน เหมือนต่างฝ่ายนั้นต่างเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นเด็กและผู้ใหญ่ เป็นภาพที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานเนี้ยก็มีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิมีอีกคนไหมคะแม่ รูปที่สามมองตารู้ใจแม่เท่ากับเพื่อนรักทั้งสองคนนะคะ รับบทเพื่อนสาวท่านหนึ่ง ตกหลุมรักวันละล้านรอบ น่ารักมากเจ๊เกลเป็นต้น มีแต่คนตกหลุมรักน้องเกลมากขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ